กลับถึงไทยแล้ว พลายศักดิ์สุรินทร์ ช้างไทยสัตว์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ บ่ายวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ที่อาคารคลังสินค้า ท่าอากาศยานเชียงใหม่ นายวราวุฒิ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมกับนายยุทธพล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพร ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคณะกรรมการร่วมกันติดตามและรอรับพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างไทยที่ได้รับปัจจุบันประมาณอายุ 30 ปี ซึ่งรัฐบาลไทยได้มอบให้กับรัฐบาลศรีลังกาเป็นทูตสันถวไมตรีเมื่อปี 2544 กลับมารักษาอาการเจ็บป่วยที่สถาบันคชาบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งการขนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์จากประเทศศรีลังกานั้น ในช่วงเช้าวันนี้ พลายศักดิ์สุรินทร์ที่อยู่ในกรงที่ทำขึ้นเป็นพิเศษได้ถูกนำขึ้นเครื่องบิน ที่ท่าอากาศยานโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา เดินทางกลับสู่ประเทศไทยที่อากาศยานเชียงใหม่ ในช่วงเวลาประมาณ 14:03 น.ได้ใช้เวลาในการเดินทางทั้งสิ้น 5 ชั่วโมง ตลอดระยะการเดินทางมีทีมงานสัตวแพทย์และควานช้างดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อเดินทางถึงแล้ว ทางคณะทำงานและทีมงานสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลช้างลำปาง ได้ตรวจสุขภาพพลายศักดิ์สุรินทร์อย่างละเอียดเพื่อประเมินความพร้อมในทุกๆด้าน เบื้องต้นพบว่าพลายศักดิ์สุรินทร์อยู่ในสภาพที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ จากนั้นจึงทำการเคลื่อนย้ายด้วยรถบรรทุกออกจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ ไปยังสถาบันคชาบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ต่อไปค่ะ